ดิฉันยืนอยู่ที่ปั๊มปตท.เสียมราช สาขาอัปสราที่ประเทศกัมพูชาค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเหมือนกับ PT Life Station ที่เมืองไทยเลยค่ะท่านผู้ชมครับปตท.เขาขยายธุรกิจน้ำมันนะคะในอาเซียนค่ะ โดยชวนผู้ประกอบการ SME ที่เป็นพันธมิตรนะคะ มาร่วมอยู่ที่ Life Station แห่งนี้ด้วยนะคะ โดยตั้งเป้าค่ะว่าใน 4 ปีข้างหน้านะคะ จะมี 500 สาขาในอาเซียนค่ะมาคุยกับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจน้ำมันของปตท.นะคะ คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณอรรถพลคะมาที่นี่เหมือนปตท.เมืองไทยเลยมีก๊อตจิด้วย
ครับก็ต้องขอเรียนว่าความเป็นจริงคือไม่ใช่นะครับก็คืออยู่ที่เสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราได้ยกมาตรฐานของ PT Life Station เมืองไทยมาอยู่ที่นี่ครับ
มีทั้งธุรกิจน้ำมันแล้วก็ธุรกิจอื่นๆที่เป็นนอนออยด้วย
ครับ ครับก็เป็นมาตรฐานที่เรายกมาจากเมืองไทยนะครับก็คือมีทั้งร้านสะดวกซื้อก็คือจิฟฟี่นะครับแล้วก็ร้านคาเฟ่เมซอนที่เราคุ้นเคยในเมืองไทยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองการออกแบบนะฮะเราก็เน้นในเรื่องความร่มรื่นนะครับแล้วก็มีธุรกิจเสริมธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
non-oil เนี่ยหลากหลายเพื่อที่จะให้บริการกับผู้บริโภคนะครับครับ
ค่ะคือถ้าสังเกตแล้วท่านผู้ชมคะปั๊มน้ำมันที่กัมพูชาเนี่ยจะเป็นปั๊มเล็กๆนะคะแต่ที่ปตท.ยก
ครับ
Life Station มาที่นี่เนี่ยจะมีความแตกต่างที่ชัดเจนเลยไหมคะ
ครับ ครับก็เป็นความตั้งใจที่เราจะทำตลาดโดยการสร้างความแตกต่างนะฮะโดยเอามาตรฐานที่ประสบความสำเร็จแล้วในเมืองไทยมาที่นี่นะครับก็เป็นการสร้างแบรนด์ให้กับคนไทยนะครับครับ
ค่ะกระแสตอบรับของชาวกัมพูชาเป็นยังไงบ้างคะ
กระแสตอบรับดีมากครับเพราะว่าก็ ปั๊มที่เป็นลักษณะ Life Station เนี่ยก็จะเป็นปั๊มที่มียอดขายค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับปั๊มปกติโดยทั่วไปในกัมพูชานะครับ
อื่นๆที่ไม่ใช่น้ำมันเนี่ยมีอะไรบ้างที่มากับปตท.คะ
ธุรกิจน้ำมันปตท.เนี่ยเน้นการลงทุนในประเทศอาเซียนเนี่ยอันที่หนึ่งคือสร้างแบรนด์คนไทยนะครับเพื่อที่จะให้คนในอาเซียนเนี่ยได้ยอมรับการที่เราเอาตัว
ค่ะ
Life Station มาเนี่ยมันไม่ได้มาเฉพาะตัวน้ำมันปตท. SME อื่นๆซึ่งเป็นคู่ค้าทางธุรกิจของเราแล้วที่เมืองไทยเราก็
ค่ะ
ชักชวนมาด้วยนะเป็นการเปิดโอกาสให้กับ SME ไทยเนี่ยที่อยากจะทดลองลงทุนในต่างประเทศเนี่ยได้มาเริ่มธุรกิจของตัวเองนะฮะซึ่งถ้ามาเดี่ยวๆนี่ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะทำยังไงเริ่มต้นยังไงก็มากับเรานะฮะเราก็จะคอยให้คำแนะนำแล้วก็มาร่วมกันสร้างธุรกิจในอาเซียนด้วยกันนะฮะ
กระแสตอบรับของคาเฟ่อเมซอนเป็นยังไงคะ
ครับก็ในกัมพูชานี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับเป็นแบรนด์ที่ผมกล้าพูดได้ว่าได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับแบรนด์กาแฟนะครับ
ค่ะ
สาขาของ Amazon ที่ขายดีที่สุด3สาขาแรกนี้ไม่ได้อยู่เมืองไทย
อ้าว
มาอยู่ที่กัมพูชา
หมายถึงว่าสาขาที่ขายดีที่สุดของคาเฟ่อเมซอนอยู่ที่กัมพูชา
นะฮะ ครับ3สาขาเลยนะฮะแต่ละสาขาคือขายพันกว่าแก้วต่อวันขึ้นไปทางนั้นนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับ
อะไรที่ทำให้ ลูกค้าชาวกัมพูชาเนี่ยสนใจรสชาติของคาเฟ่อเมซอนขนาดขายดีอันดับหนึ่ง
ผมว่าอันแรกเลยก็คือพื้นฐานจริงๆคนกัมพูชาเนี่ยก็เป็นคนที่นิยมดื่มกาแฟอยู่แล้วนะฮะจากข้อมูลวิจัยเนี่ยต่อคนต่อปีเนี่ยเขาบริโภคกาแฟมากกว่าคนไทยอีกนะฮะอันนั้นอันที่ 1 อันที่ 2ก็คือกลยุทธ์ในการทำแบรนด์ตัวคาเฟ่เมซอนของที่กัมพูชาแล้วก็ที่ลาวซึ่งจริงๆคล้ายๆกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรามุ่งไปที่คนรุ่นใหม่
ค่ะ
ซึ่งเป็นประชากรที่กำลังเติบโตของประเทศเหล่านี้นะครับ
ค่ะถ้ามองคาเฟ่อเมซอนวันนี้เนี่ยลอยลำและเห็นว่ามีคนจะมาเป็นแฟรนไชส์มากมาย
พอแบรนด์เราเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคเนี่ยก็มีผู้สนใจมาร่วมลงทุนเราก็ใช้รูปแบบเขาเรียกว่า Master Franchise นะครับทางบริษัทที่เรามาตั้งคือ PTT Cambodia เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า Master Franchise และเขาสามารถให้แฟรนไชส์กับผู้ประกอบการหรือว่า SME ของกัมพูชาเนี่ยนำแบรนด์เราไปลงทุนได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างความเติบโตไปควบคู่กัน
ค่ะ และในธุรกิจน้ำมันล่ะคะการแข่งขันในกัมพูชาเป็นยังไงบ้าง Market Share ของเราเป็นยังไง
ประเทศกัมพูชาตอนนี้ความต้องการใช้ประมาณ 3,500 ล้านลิตรต่อปีนะครับปตท.เองตอนนี้เรามาทำธุรกิจขายได้ประมาณ 200 ล้านลิตรต่อปีนะฮะ Market Share ประมาณ 5-6%
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้คือว่าเราจะต้องเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งสำหรับแบรนด์ของบริษัทข้ามชาติตอนนี้ถ้าที่กัมพูชาเนี่ยเรายังเป็นที่ 2 ตามหลังโทเทลอยู่นิดนึง แต่คาดว่าสิ้นปีนี้น่าจะแซงเป็นที่ 1 ได้ในแบรนด์ต่างชาติด้วยกันครับ
ค่ะหมายถึงว่าในแบรนด์ต่างชาติด้วยกันเนี่ยประกาศเลยขอเป็นที่หนึ่ง
ใช่ครับ
สำหรับตลาดอาเซียนแล้ววันนี้ปตท.ลงทุนที่ไหนบ้างนอกจากกัมพูชาลาวแล้ว
ก็มีฟิลิปปินส์ตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณ100ปั๊มแล้วนะครับ
ณวันนี้เนี่ยเรามีกี่สาขาแล้วเราตั้งเป้าอย่างไรในอาเซียนคะ
อาเซียนปัจจุบันเรามีประมาณ170สาขานะครับภายในปี 2020 เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าจะให้ได้500สาขาครับ
ก็อีกแค่4 ปีข้างหน้า
ครับ
จาก170นะคะจะขึ้นเป็น500สาขา
ใช่ครับ
ในการเติบโตในอาเซียนและการเติบโตในอาเซียนแบบนี้นี่คือจะชวนน้องๆ SME ตามมาด้วยไหม
แน่นอนครับแน่นอน
ท่านผู้ชมคะถ้าฟังดูแล้วนะคะสิ่งที่ได้มากกว่าตัวเงินมากกว่ารายได้ของตัวบริษัทนะคะก็คือแบรนด์ของคนไทยสร้างความภูมิใจแล้วก็สร้างความเติบโตให้กับ SME ที่ตามมาด้วยกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและยินดีด้วยขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะการขยายตัวของเศรษฐกิจในอาเซียนนะคะปตท.นะคะก็จะเชิญชวน SME ที่เป็นพันธมิตรมาลงทุนในอาเซียนตั้งเป้านะคะว่าจากวันนี้ไปวันนี้170 สาขาในอาเซียนอีก4 ปีข้างหน้าเป็น500 สาขาในอาเซียนค่ะจะเห็นแบรนด์ไทยที่แข็งแรงไปทั่วอาเซียนค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะ